อย่าปล่อยกูไป กูจะออกไป กูจะไปฆ่าพวกมึง แต่ฉันขอโทษด้วยนะ ไททันสปีกเกอร์ ฉันไม่สามารถเอานายออกไปได้หรอก ไม่งั้นนายจะไปฆ่าพวกพ้องของนายหมด ไม่เมียกูคือทำเมียกูกูจะไปฆ่ามัน
นี่คือสภาพคุณเมื่อไม่มีใบขับขี่แต่คุณต้องการที่จะขับรถ และไปซื้อแมคโดนัลล์
คุณลูกค้าครับ ไม่ทราบว่ามีใบขับขี่เปล่าครับโอ้คือว่าผมไม่มีนะครับ แต่ผมต้องการสั่งเบอร์เกอร์ที่นึงครับ แล้วพวกเราจะสั่งอะไรล่ะเพื่อน โอ้แล้วแต่มึงเลยคาเมล่า เร็วมึงล่ะทีวี
เออ มึงเอาเหี้ยอะไรมาก็ได้กูอยากแดกหมดเลยตอนนี้กูหิว
โอ้เด็กๆวันนี้เราจะมาเล่านิทานเรื่องอะไรวะเนี่ย
อายสปีกเกอร์ตะกี้มึงทำอะไรคาเมล่ากูเห็นนะ
กูผิดที่อะไรตะกี้กูแค่เอามือไปจับก้นมันตอนขับรถเอง
เออนั่นแหละกูห่วงเว้ย
แม้ทีวีก็เกินไป
อู้หูภารกิจของเราสำเร็จ
มึงแน่ใจนะว่าภารกิจเราสำเร็จนะ
แต่ครูคิดว่าภารกิจเราไม่น่าจะสำเร็จนะเพราะครูเห็นใครบางคนกำลังแอบถ่ายอยู่อะ ทุกคนคงไม่รู้หรอกว่าเราแอบถ่ายอยู่หน้า
อ่าฮ่าเจอตัวแล้ว
เจะ
เอ็งคิดจะหนีไปไหนมานี่เลย
จอดนี่ ไม่อย่าทำฉันเลยฉันขอโทษจ้า กูไม่หยุด ว้าวเรามาดูเด็กที่ปัญญาอ่อนเล่นของเล่นกันครับ
ทำไมมึงต้องถามกูด้วย กูจะไปฟ้องแม่
ไปทำอะไรทีวีแมนอยู่นี้นะ
เฮ้ยอย่าเขินไปสิที่รักแบบเราก็ทำอะไรก็ปกตินี่
แต่นี่เด็กมันดูเยอะไง
หมอบอกว่าดื่มกาแฟ วันละแก้ว ผมก็ดื่มวันละแก้วนะครับผมไม่ผิดอะไร
สาม
สามมนุษย์กามตูด เอ้ยมึงคิดว่ามันเก๋าเหรอ่ะกูเพิ่งมาเติมเครื่องมานะเว้ย
เออแล้วทำไมแต่กูเก่ากว่าไงกูเพิ่งไปเติมมา200กูแต่งเครื่องด้วยนะเว้ย
แต่กูเก๋ากว่ากูไปซื้อคันใหม่มันเลย
นี่นายโกงหรือเปล่านายโกง
กูขออวดมั่งดีกูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเรามาสร้างคอนเทนต์กันดีกว่า โอ้ทีวีแมนฉันว่าแบบนี้ต้องดังกันมากๆแน่เลยอะ
กูรู้ว่าเดี๋ยวจะดัง แต่มึงลงก่อนได้ไหมกูเจ็บหัว
ไม่อะ
เจอดีมากใช่ไหมมันนี่เลยมา